สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพบกับหัวข้อคำทำนาย สิ่งที่เขาอยากบอกคุณแต่เขาไม่กล้าพูดคือเรื่องใดนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณแต่เขาไม่กล้าพูดคือเรื่องใด เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากนะ เป็นคนที่เก็บตัว เป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีความจริงจัง ในเรื่องของการงานและเป็นคนที่มีความจริงจังในเรื่องของการใช้ชีวิต สิ่งที่เขาอยากบอกคุณแต่เขาไม่กล้าพูดก็คือ เวลาทุกครั้งนะคะที่มีปัญหาอะไรกันเนี่ยเขาอยากให้คุณใจเย็นแล้วก็รับฟังเหตุผลของเขาบ้างนะคะ อย่าคิดแต่ว่าจะเถียงหรือว่าอย่าคิดที่จะแต่จะเอาชนะนะคะ หรืออย่าใจร้อนใส่เขา เขาอยากให้คุณใจเย็นลงกว่านี้ แล้วก็อยากให้คุณเข้าใจเขามากกว่านี้ เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่สื่อสารไม่เก่งและพูดไม่เก่งนะ แต่เขาเป็นคนที่มีความจริงใจ